ออกแต่วัดก็คือพากันเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วเด้อทุกคนเบิ่งบ่อนเก่าบ่อนเดิมเข้ามาก็เห็ดพอวออยู่นะ สบายดีสบายดีตอนสวยเด้อทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาววันลั่นทุ่งเด้อมื้อนี้พากันมาหาเห็ดมากันสองคนพี่น้องมากับเอื้อลอย มาสองเอื้อน้องก็มาจ้ะแต่ว่ายังบ่พ้อคนจ้าคนในป่าเงียบสงบ มันมานเด้อมาฮอดแล้วก็พ้อเลยนี่ ความอยากมาเฮ้ยสองคนก็พากันมาเบิ่งติโอ้ยจนมันเน่าแล้วทางในนะ ได้แต่ดอกจุ่มมานี่แหละ เห็ดดังงัวมันจะบ่มีรสชาติเด้อทุกคนเนาะเอาไปปรุงมันบ่หืนบ่ขมบ่ข่ากินแซ่บปกติ อันนี้เห็ดนาแหละหรือเห็ดข่าล่ะ อันนี้เห็ดข่าจ้ะ อุ้ยอันนี้เห็ดผึ่งพี่น้องคือมาเหลืองงามแท้ มื้อนี้พากันมาสองเอ้ยน้องความอยากมาแฮงคนอื่นเขาเจ้าลงวัดเบิด ออกมา6 มื้อแล้วพี่น้องเบิ่งยังบานยังงามอยู่เพราะว่าผลบ่ห้ามเนาะบางดอกก็ยังจุ่มๆก็มีเด้นี่ อันนี้ดอกน้อย แท้นะเมื่อวานในสวรรค์ก็มาแต่ว่าบ่เห็นเห็ดเบิ่งติ นี่ พี่น้องเบิ่งโอ้งามเด้ เห็ดมูงูอยู่ตามเหลือบหินนี่ มานๆจ้า มานำกันแต่ว่าเออร้อยอยู่อีกโน่นหนึ่งเอินหากันอยู่ ฝนกะสิตกพอพ้นพี่น้องมืดครึมโอ้ยมาเด้อเก็บเห็ดจ้ะเก็บเห็ด พี่ดอกหนึ่งเห็นบ่ในดามมีดซ่อนนี่ ยังหน่อยๆนี่ก็มีนี่ ซ้ำนี่พอดีหาเห็นบ่มันออกน้ำเรื่อยๆขนาดมาเมื่อวานยังบ่เห็นเบิ่งติ บานจนเถามันขึ้นล่าแหละอันนี้สิปลาให้เป็นเสือซะ แล้วเบิ่ง คนเหยียบเกือบบ่ใหญ่โอ้ยเน่า โอ้ละบ่เด้เบิ่งติ มา6 มื้อก็บ่เห็นเห็ดในนี่นะ พี่ มื้อที่6จังได้พ้อกันเบิ่งวาสนา พ้อกันตอนบาน อันนี้ก็เท่าละโบ อันนี้ก็เท่าแล้ว จะเป็นว่างามอันนี้เบิ่งเพิ่นออกนี่ เหิบหินไว้ดอง ป้าโถคือมาเห็ดงามแท้ กำลังแตกออกมาแต่ดินพี่น้องเบิ่ง จุ่มประกำงามเลย ฟ้าบค่ะ กำลังบานหอมโห พี่ โอ้ตัวนี้อยากเปื่อยละ ตัวบานกับบานเบิ่งตัวเน่าก็เน่า จะเมียนว่าสวย เห็ดเพอเวอร์อยู่ ผู้ดอกหนึ่งพี่น้องเห็นปะ พี่ ว้าย สิบ่ให้คิดฮอดจังได๋ เบิ่งดอกเห็ดเนี่ยยังงามๆ อยู่เนาะนี่ บ่อนหากะส่วนหลายมันอยากออกนี่พี่น้องเห็นบ่ อยู่ริมๆ น้ำ ริมฮ่อง เบิ่งได้งามแท้ๆ หนึ่ง สอง แล้วก็นี่ก็คือน้ำไหลเห็นปะ นี่ เก็บข้างลำธารนะคะ ผู้ แนมไปเห็นแต่ขาวแพแวะอยู่ มันบ่ได้ยากสะเนาะ ป่าบ่ได้หกปานใด ดอกน้อยก็มีบางที โอ้ พี่น้องยังมีเห็ดละโงกเหลืองหลงเหลืออีกเบิ่ง เห็ดพอวออยู่ ดอกเดียว โอ้ สมาถอดยากแท้ กับอีกหนึ่งไข่จ้า โอ้ย บ่มีเป็นหมู่เป็นพวก พอสองดอก อุ้ย ละเบิ่งเห็ดพี่น้องเบิ่ง แนมมาแต่ไกลพอเห็นขาวแพแวะอยู่สองดอก ออกเป็นๆ คนเท่าใดลบเท่าใดไปเบิ่งแน่ผู้ โอ้ย สมงามแท้นี่ ยังได้บานเซยเนาะ แข็งๆ ดอกน้อยๆ กำลังพ่นดิน งามแท้ๆ นี่เห็นปะ อยู่ภาคอันอยู่คนละดอนกับเอื้อยลอยพี่น้อง เพิ่นก็พอเห็นอยู่ โอ้ย ซ้ำนี่พอดีแกงแซ่บเลยนี่ โอ้โอ้ เห็ดข่า อันนี้เห็ดข่าจ้ะ ไผบ่มีข่าเอาไปกินแน่นี่ เห็ดถ่านป้าโถ ดอกบักเยอะๆ เนาะ เห็ดพอวอแพเว่อยู่พี่น้อง นี่ โอ้ย จะแม่นว่างาม ถุงมือก็บ่ได้ใส่เด้อ มื้อนี้ฟ้าว เบิ่งแน่เห็ดนะอยู่ตะพังห้องผู้ แล้วก็ผู้ พี่น้อง อันนี้สิเป็นเห็ดอันข่าเหลืองเบิ่ง แล้วเบิ่งบ่อนมันเน่า แล้วเบิ่งบ่อนเห็ดออก ป๊าด ตามถ้ำตามฮูนะ พี่ เห็ดหน้าแหล่ยังงามอยู่ตัวนี้ ฮะ พี่ จูบหน่อยก็ยังมี ตัวบานกับบาน ดอนนี่ได มันบ่ค่อยมี มื้อวานนี่นะ เลาะลงมาอยู่ โถ่ จุ่มจุบุยอยู่ นี่พี่น้องเบิ่ง สีเพิ่นน่ะจะคือใบตองนี่ ซ้ำหนึ่งเราบ่ได้เห็น ข่อยย่างสองหอบงูมาจึงได้เห็นเห็ด โอ้ย ผู้ สิบ่มานำได้เบิ่ง เลาะหกมื้อ พอดเก้าก็ยังได้บาน มึงติเห็ดละโงกนะ แท้มื้อวานนี่สะวอนก็เก็บ <laughs> งามเด้ ผู้ไปก่อนว่าคือบ่เห็นเห็ด เบิ่งวาสนาไผวาสนามันอีหลี <laughs> เห็ดจ้ะ เฒ่าค่ะผมไหม โอ้ย อันนี้มันโอแล้วพี่น้องเบิ่ง เฒ่าโอเบิดสามดอก แล้วมันเป็นเสือก แล้วเบิ่งเห็ดไข่โป๊ก ซ้ำนี่ก็บ่ได้เห็นเด้นี่ แท้เขามาเยื้องขวดเอาจนอ้อมหัวโพน งามมาก คันเฮาย่างไวนะมันบ่เห็นพี่น้อง เห็ดอันนี้มันตีนสั่นเนาะ ต้องคอยแยง ฝนก็มาพอฝนแล้วพี่น้อง มันมืดกึบมาแล้ว เป็นตาได้หาต่อบ่ได้เห็ดนี่ฮะ ย่านเอิ้นหากันบ่ได้ยิน สิได้ออกแต่ป่าก่อนบ่จัก ป้าผู้ เทิงผ้านะมืดกำมืดแหละมาแล้ว ไปหากันก่อนเด้อบัดนี้ ตะกี้อยู่คนละโนนละ คันฝนตกแล้วเฮาสิเอิ้นกันบ่ได้ยินพี่น้อง ข่อยนะยังอยากเลาะอยู่ป่าทางหลังน่ะ บ่อนเฮาหานี่แหละ หักไปก่อน ไปก่อน ย่างไปทางพุ้นแหละ มันฝนมา คันเฮาอยู่ไกลกันแล้วย่านฝนตกก็ย่านเอิ้นบ่ได้ยิน <laughs> ยังบ่คิดว่าอยากพากันเมือได้ฝนหามหัวนะ <laughs> หาแถวนี้เลยพี่น้อง บ่ได้ไปไกล ปาด เสียงคือมาแฮงแท้ คือมีแต่เฮาอยู่ในป่านี่เนาะ มันมืดฝนแล้วจะเห็นเห็ดไหมคะเนี่ย เห็นไหม ขวดรถใบตองปกตา
เห็ดถ่านเลย
เออแม่น เห็ดถ่านเบิ่งสิ ดูเห็ดอะไรซะพี่น้อง อยากไป สองคนก็พากันมา
สบายดีพี่น้อง บ่หมานก็ยังบ่ยอมเด้อข่อย
หมานคือเก่าเด้อ มายามมื้อเช้าใครก็มายามแลง
พอได้เก็บอยู่เนาะ ฟ้านบ่เห็นหยังเลยเด่น
เฮาก็เลาะขึ้นทางผู้ มื้อวานนี่บ่พอเลยจ้าเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
นี่อุ้ยงามแท้
จะแม่นว่างามเฮ็ดลองส่องบนที่ผู้ ขนาดออก6มื้อยังมีซ้ำนี่เซย
เนาะ ออกไปเรื่อย
พี่ดอกหนึ่งเอ้ย มานี่ แค่น่ะเก็บไปแล้วดอกหนึ่งว่าหั่นนะ ฝนตกพี่น้องโอ้ยพากันหาเฮ็ดแข่งฝนสองเอ้ยน้องบ่พากันยอมเมื่อยอีกนะ ตะกี้น่ะกำลังเห็นเฮ็ดเพราะว่าฝนเทิน อิหยังอะ
ถ้าคนยังเฮ็ดเพียงหมก
โอ้คิดว่าเห็น <laughs> คิดว่าเห็นเฮ็ดเบิ่งที่ฝนหามซุมข่อยพี่น้องอยู่กลางป่าก็ยังบ่ได้ถอยเด้อจ้ะ เปียก ฝนกับบักแห้งๆนึ่งน้ำจนไหลเบิดทีบอันนี้เบิ่ง จ้าพี่น้องเอ้ย
นี่
ถ้าได้เมื่อง่ายเด้อเบิดไปละฝนหนึ่งป้าโถ
เฮ็ดหน้าอ่อน ผู้ สีแห้งดอก จนหล่นโคุย
เก็บจ้าเก็บเฮ็ดมาเด้อนี่ คูนทางพื้นมันผู้มันสองเด้
คนนั่งกระซอง
เป็นหมู่อยู่คันพ่นบ่พอนะเก็บสองหมู่ก็เครื่องกระต้าให้
มันหมูใหญ่เนาะเห็ดอันเนี้ย
อ่ะ งามงามพี่น้องงาม เฮ็ดก็เฮ็ดเปียกฝนเฮ็ดอมน้ำจ้ะ เบิ่ง เฮ็ดถ่านดำ ยังอยู่ในกล่องพื้นผักเลย อันนี้เท่า ฝนยังยิบยิบยิบอยู่ บ่ได้มีคนพี่น้องบ่พอไผ มีกันอยู่สองคน กะตาสวรรค์เองคนนี้เฮ็ดไปลอยอยู่ก็มีดอกงามอยู่ด้วยทางลุ่มกะ ทั้งงามทั้งเฒ่าผสมกันพอเฮามือที่6แล้วเนาะมาหาเห็ดนะเห็ดออก6มือพี่น้องมันก็ยังมีตัวงามเสย
มันออกไปเลยเนาะ
ดอกน้อยนะก็
ตัวดอก
เห็ดพี่น้องเบิ่งของซ้อนนั่นตอนเฮาเก็บนะคือยังมีแต่ดอกงามๆอันนี้สิเป็นเห็ดไข่เด้อทุกคน หนาเขียวๆตัวมันอยากอิ่มน้ำเนาะ อันนี้เห็ดหนาอ่อนอันนี้บ่ฮู้ว่าเห็ดหยังแต่เบิ่งนะคือมันสิกินได้ มันก็หอมคือเห็ดไข่นี่แหละดอกก็คล้ายๆเห็ดไข่แต่ว่าคนละสี ดอกแข็งๆงามๆผู้เดียวก็ถือว่ามานซำนี่แหละมื้อนี้หาเอากระตาหน่อยไปเนาะ คันแม่นว่าเลาะอันทางบ่อนเจ้าของเคยเลาะนะ คือสิเหลือกระตา มีแต่ดอกแข็งๆ แต่ว่าอัน ชวนกันไปเลาะอีกข้างหนึ่งบ่เคยเลาะจักเทื่อไป6มื้อบ่เคยไปย่างเลยพี่น้องข้างนะ แล้วบ่ได้ฮอตเฮ็ดโอ้ยจังว่าสีงามอุ้ยหุยอยู่บางทีนี่ สีงามแฮงมันเป็นสีแบบแหล่ๆอ่อนๆเห็นแล้วมันสะอ่อนสีเห็ดหั้นเนาะ เห็ดแต่ละดอกนี่มันก็มี สีแล้วก็มีชื่อแตกต่างกันไปเด้อพี่น้องแต่มันกินได้เบิดเนาะ อันนี้มันจะออกข่าๆแต่ว่าพวกเห็ดอันหนางัวนะมันจะบ่มีรสชาติเด้อทุกคนเนาะเมื่อก่อนมีคนถามสวรรค์หั่น เห็ดข่าเนี่ยมันจะหืน บางคนก็ว่ามันสิขมๆมันหืนบางคนก็บ่กินเนาะ เดี๋ยวมันออกบ่ค่อยเป็นหมู่แล้ว
ใหญ่อยู่นี่
ยังพอมีเห็นอยู่อันนี้ของเอื้อยลอยพี่น้องปื้อ
<laughs>
เล่ามาอันใดมื้อนี้นะเพิ่นมาใช้มื้อวานนี่
ถือว่าค่อยมานเด้อซ้ำนี่
มื้อวานนี่ตอนค่ำบ่อยากพอฮอดแกงค่อยว่าอยู่ยามมื้อเช้าจังมา กระตาเราบักใหญ่ๆนึงอะจนสิเต็ม นี่มากันสองคนโอ้ยม่วนบักคัก
เบิดป่า เก็บหมด
อยากมาหอบสองบ่จักเลาะบ่ทั่วฝนตกห้ำแล้วมันไปไกลกันบ่ได้มันย่างเอิ้นบ่ได้ยินได้ใบตองใบไม้สินะ
คนยาก
มันต้องย่างนำก้นกันเฮาน่ะซื่อๆอยู่เพราะว่าเฮามาเฮาเคยเลยเฮ้ยเนาะ พี่น้องปิดกระต่ายเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิพากันเมือนี่ซุมเฮาหาตามวัดนี่แหละมาดูหลายหมาก็จะมันบ่เห่ามันฮู้จักซุมเฮาเบิดแล้ว ในวัดมีรถอยู่คันหนึ่งแต่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้ามาหาเห็ดคือซุมเฮาบ่ มื้อที่สองนั่นมื้อเจ้ากลับไปหัวแดงนะป๊อดรถนะ คนน่ะหา60 คน
แต่ก็ยังได้เนาะ
หักมันได้คู่คนความบอกเฮ็ดออกหลาย เมื่อก่อนจ้าคลิปนี้ก็คือศิลาละเด้อทุกคนเนาะพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดี
เก็บม่วน สบายดี
หมานหมาน